I'm a fucking crazy shit.
เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Big Hunter พรานป่าล่าสัตว์ดึกดำบรรพ์กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับในวันนี้เราจะมาทำการออกล่าสัตว์นักล่าโบราณตัวใหม่ นั่นก็คือเจ้าสไมโรดอนหรือว่าเจ้าเสือเขี้ยวดาบสุดอันตรายนั่นเองนะ จะสังเกตได้ว่ากระดูกของพี่ตอนนี้นี่เยอะแยะมหาศาล เดี๋ยวจะมาทำการเปิดกล่องตามหาชุดใหม่ๆ แล้วก็อาวุธใหม่ๆกันด้วย แต่ใน part นี้บอกเลยว่าเราจะมาเล่น slingshot กันให้ดู พี่ไปฝึกมานิดหนึ่ง เป็นอาวุธที่ยอดเยี่ยมจริงๆ 2,000 ดูสิ ได้เป็น ได้แร่ครับผม ไม่เป็นไร กระดูกฉันเยอะ เฮ้ยโปร แร่แบบ 120 ชุดใหม่ๆต้องมาละเพื่อนโอ้ยนี่มันรองเท้าหมาป่า โอ้โหระดับกลางปลดล็อกต่อไป คราวนี้ ว้าววิ Draw Shaman costume เสื้อของชาแมนอย่างนั้นเหรอ เอาให้เหลือเงินประมาณสัก 80,000 ละกันอุ้ยนี่มันเบสอะไรวะเนี่ยรองเท้าเดิน คราวนี้ได้เป็นอุ้ยโอ้โหมอสแต่ว่าเรามีแบบ ระดับดีสุดแล้วนะ ไม่เอา เอาอันอื่นรองเท้าหมาป่าแบบสั้นฟราบอุ้ย Legendary Roller เฮ้ย นี่มันรองเท้าไถในตำนาน ทรงผมใหม่ จัดไป ขอให้ได้ระดับเทพ โอ้โห 2,000 หมวกใหม่ต้องมาแล้วเพื่อน โอ้โห stone axe ขวานหินธรรมดา ต้องหาแร่อีกขนาดไหนวะเนี่ย อุ้ย โอ้โห Strongbone Poison คราวนี้ อุ้ย Shuriken Hero ว้าว 6,000 นะผม หมวกนี้ฟราบอุ้ย นี่มันหมวกหมาป่า โอ้โห โคตรเท่ครับผม นักล่าหมาป่า และเสื้อผ้าละเพื่อน ชุดหมาป่าเท่าไหร่เอ่ย อุ้ย ต้องเปิดกล่องให้ได้ครับผม โอ้ยอยากจะได้ให้ครบเซต อุ้ย ได้แล้ว <laughs> ขออะไรได้อย่างนั้น ดีโอ้ยต้องเปิดกล่อง ไม่งั้นก็ต้องใช้แบบว่าที่ไม่รวดเร็วเท่าไหร่นะอุ้ยโดดดึงดึงนักรบหมาป่า ทุกคืนฝูงหมาป่าจะแอบซ่อนตัวอยู่ทั่วหมู่บ้านทำให้ชาวเผ่าไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ เพื่อแก้ปัญหานี้ชุดนักรบหมาป่า ซึ่งทำจากหนังและก็กรงเล็บของหมาป่า ได้รับการออกแบบมาให้ผู้สวมใส่กลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมได้เหมือนหมาป่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งรองเท้าหมาป่านั้นมีการรองรับแรงกระแทกและกรงเล็บทำให้ผู้สวมใส่สามารถสลับเท้าและเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ความสามารถนั้นทำให้มีข้อได้เปรียบอย่างมากในการหลบหนีจากนักล่า ชุดนักรบหมาป่ามีบทบาทสำคัญสำหรับนักรบในหมู่บ้าน ช่วยให้พวกเขาเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว เหมือนหมาป่าในความมืด และช่วยให้พวกเขาเอาชีวิตรอดได้ มานักรบหมาป่าพร้อมออกลุย ลุยไปกับ slingshot เนี่ยแหละนะ เดี๋ยวจะพามาดูความสามารถโดยการสู้กับเจ้าช้างในวันที่ 100 กันก่อน วันที่ 100หลังจากวันที่ 100 นี่อะไรเอ่ย slingshot สุดโหดมาแล้วจ้า นี่รองเท้าหมาป่ากระโดดถอยหลัง เฮ้ย นักรบหมาป่าบ้าคลั่งอะโจโอ้โห นี่จุดอ่อนมันเยอะ เราก็ ค่อยๆยิงเข้าไป ให้มันหมดเกลี้ยงตรงงวงมัน เฮ้ยจุดอ่อนเหลือจุดเดียวอย่าวิ ยิงไม่โดน วิถอยหลังอย่างรวดเร็ว จะบอกว่าตอนนี้เจ้าช้างแมงมอสนี่ตัวใหญ่แบบสุดๆเดี๋ยวดู combo กันนะทุกคน นี่โอ้ยมันหงายท้องโอ้ยโดนไป3-5 ฮิต เลือดของมันอย่างเยอะ แต่ว่าเราจะค่อยๆเสริมพลังให้มันแรงขึ้นเรื่อยๆนี่จังหวะที่มันแบบ สะบัดขึ้นนี่แหละจังหวะในการยิง ดู damage เฮ้ย damage โคตรแรงดูหลอดเลือด นี่ทุกคนสังเกตดูยิงครั้งเดียว เลือดกระจายครับผม เฮ้ยมันกำลังจะตายโอ้ เจ้าช้างโดนหมาป่าล่าซะเถอะวันที่100เป็นอะไรเอ่ยในที่สุดเผ่าของเราก็รอดพ้นจากการอดอาหารเนื่องจากมีเนื้อของแมงมอสผู้นำที่กล้าหาญอย่างเราได้รับหมวกของผู้นำกันด้วยอย่างไรก็ตามในที่สุดแมงมอสพวกนี้ก็ได้สูญพันธุ์เพราะถูกมนุษย์ล่าจนหมดสิ้นจบ story ของเจ้าแมงมอสใช่ไหมต่อไปก็ไปฆ่าเจ้านกตัวนี้เพื่อปลดล็อกเสือเขี้ยวดาบกันเถอะไป มาแล้วเพื่อนหูยเจ้านกยักษ์ตอนนี้นี่วันที่60ตัวเบลอ อาวุธของเราจะบอกว่า สามารถทำลายจุดอ่อนได้สบายๆอุ้ยจุดอ่อนหายเกลี้ยง นี่ด้วยชุดหมาป่าของเรานี่วิ่งเร็วกว่าเจ้านกซะอีกเฮ้ยไล่ตามมาสิอะโจ เดี๋ยวเราจะ combo ให้ดู เอ้ยเอ้ยนี่ยิงย้อยไปก่อน รอจังหวะมันเปิดท้อง แล้วเราก็จะยิงอะโจ อะโจ อุ้ย7 ฮิตเลือดเริ่มจะลดลงแบบมากมาย มาแบบนี้ก็ฟิวอะโจอุ้ยโดนไปเซตหนึ่งนี่ combo อย่างแรง จ้าเฮ้ย11 ฮิต12 ฮิต จงตาย และนี่ก็คือฤทธิ์ของ slingshot แรงไหมล่ะเพื่อน เรื่องราวของสไมโรดอนเสือเขี้ยวดาบนี่เราใส่ชุดนักล่าเพื่อมาสู้กับนักล่าโดยเฉพาะเมื่อฤดูหนาวมาเยือนอาหารเริ่มที่จะขาดแคลนอย่างไรก็ตามชาวเผ่าไม่สามารถออกไปหาอาหารได้เนื่องจากเจอกับสิ่งมีชีวิตที่ดุร้ายเจ้าสไมโรดอนในขณะที่พวกเสือเขี้ยวดาบกำลังนอนหลับอยู่หัวหน้าก็ลงมาจากต้นไม้และเริ่มโจมตีพวกมันมาแล้วเพื่อนการปะทะกับเสือเขี้ยวดาบสุดอันตรายอุ้ยดูเขี้ยวของมันอุ้ยมันจะเดินมาแล้วก็เขมือบเรา แล้วก็มีกรงเล็บที่เฮ้ยร้ายแรงเหลือเกินเดี๋ยวเราจะลองยิงตรงไหนกันดี อุ้ยท่านี้นี่น่าจะเข้ามาสังหาร อุ้ย <laughs> มีกระโดดตะปบด้วย อุ้ยรู้สึกว่า slingshot แม่ยิงกับเจ้านี่ยากเหลือเกินเจ้านี่มีความว่องไวสูงครับผม เฮ้ยเราจะสู้ยังไงดี combo ยาก แต่ทำได้ ค่อยๆค่อยๆเพื่อน นี่โจ เน้นเล็งหน้าเล็งจมูกมันวิเวลาจะหมดแล้วเพื่อนเร็วๆเฮ้อ ตายครับผมโอ้โหหมอบไปซะเราอาจจะต้องเปลี่ยนอาวุธลองใช้เป็นขวานกันดีไหมอาจจะเหมาะสมนี่อุ้ยปลดล็อกขวานในตำนานนี่โคตรนักรบขวานไปเลยเพื่อนคราวนี้นี่เราจะเน้นโจมตีโอ้ย240จะ โคกหัว15ฟิวอู้80นี่เฮ้ยจะ ติดกรงเล็บเราต้องระวังท่ากรงเล็บของมันเพราะว่ามันสามารถปัดอาวุธเราได้นี่ปักไป240 250โอ้โห แกตายซะเจ้าสมายโรดอนโน โอ้ยพลังขวานก็พอใช้ได้อยู่แม่เลเวลสูงๆนี่ท่าทางจะสู้ได้ค่อนข้างยากอยู่นะเนี่ยอุ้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 ยเฮ้ยจะ ลองเล็งแบบนี่พุ่งเข้าหน้าเน้นพุ่งเข้าหน้าก็ได้ ข้างบนค่อนข้างจะเปิดโล่งครับผม เล็งง่ายอยู่ นี่โอ้โห แกโดนโอ้ย เงยหน้าสิจ๊ะจะได้ตายง่ายๆอย่า โหไม่ตายอีกเฮ้ยเรียบร้อย ยังเป็นลูกของมันอยู่ถ้าเจอตัวแม่นี่ไม่น่าจะไหวลองยาพิษกันดูสิมันว่องไวอยู่นะเนี่ยทำเป็นเล่น นี่ยิงขาครับผมอุ้ยยิงโดนขาหลังเฮ้ยอะไรท่านี้ทำให้เราสอยจมูกมันง่าย นี่แน่ จำกัดอาวุธก็ต้องค่อยๆเล่นอุ้ย ยิงเข้าหน้าผากมันได้ มาสิมาสิ เราจะต้องเรียนรู้แพทเทิร์นการโจมตีของมัน เลือดของมันค่อยๆลดแกจงตายเพราะพิษไปซะ ว้า โห เสียบจมูกขนาดนั้นเฮ้ยน่าสงสาร ใช้ได้ คราวนี้วันที่5ตัวโตขึ้นนิดนึงหรือเปล่า เงยอย่างนั้นล่ะเงยปุ๊บโดนปั๊บโอ้ย แม่ยิงลูกดอกถึงท้องกันเลยทีเดียวโอ้โหติด เล็งหน้าผากตัวเราแม่นอยู่แล้ว อีโจ พิษเริ่มแล่นแบบรุนแรง เฮ้ย โอ้โหต้นไม้บัง วันที่6มาละเพื่อนอุ้ยตัวใหญ่ขึ้นอีกขั้นหนึ่ง นี่อุ้ย ฉันจะยิงตรงไหนดียิงหัวมันนี่แหละจุดอ่อนยังไงล่ะเพื่อน หัวของแกจะต้องพรุนไปด้วยลูกดอกอาบยาพิษ 45สะบัดอย่างนั้นเหรอสะบัด อุ้ยยิงต่ำก็ติดฟันโอ้ย แถมฟันของเจ้านี่ค่อนข้างแข็งแรงเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห มาไกลเกิน รู้สึกว่าเราจะต้อง ถอยค่อนข้างจะแม่รวดเร็วจริงๆเลยนะ โอ้โหมันเป็นนักล่ายังไงล่ะเพื่อน ห้ามประมาทเสียบเข้า หน้าผากมัน จะตายแล้ว ว้า อุ้ย หมอไปอีกตัวหนึ่งมีกี่ตัววะเนี่ยต้องออกล่าทุกวันลองทุเรียนดูสิทุเรียนมาแล้วจ้า นี่พลังทุเรียนโจะโจะ โคตรแรงเลยเพื่อนโป๊ะโบย ไอ้เจ้านี่นี่น่าจะไม่ชินกับทุเรียนเพราะว่ามันอยู่ในเขตหนาวทุเรียนนี่ต้องปลูกเขตอุ่นใช่ไหม โอ้ ทุเรียนโคตรแรงเพื่อน หลังแตกจุดอ่อนกระจุย เจอทุเรียนไปหลายลูกโอ้ยพลังหนาม <laughs> มึนทุเรียนวันที่9มาแล้วเพื่อนจุดอ่อน3จุด เราก็สามารถใช้ทุเรียน ที่มีจำนวนปลาครั้งละ2ผลสบาย นี่ฟิวฟิววิ เดี๋ยวจะยัดเข้าปากมัน <laughs> แม่ เร็วๆโบ๊ะโบ๊ะวิ ชอบแบบว่าเวลาเราปาอาวุธนี่มันชอบเอากรงเล็บมาสะบัดแม่ต้องยอมเลยเจ้านี่สู้ยากเฮ้ยโจโจ2ลูกเฮือยิ่งตัวใหญ่ยิ่งน่าสู้ยากกว่าเดิม จุดอ่อนเอ้ยตรงคอผมเรียบร้อยโบ๊ะโบ๊ะโดนหลัง ต่อไปก็ หลังคอของมัน นี่ เฮ้ยเล็งสูงสูง เฮ้ยนิ่งๆหน่อย นี่ตัวนี้นี่ไม่นิ่งเลยนะ โอ้ยพอเราปาอาวุธปุ๊บสกัดปั๊บ ไอ้เจ้านี่นี่มันยังไง อุ้ย น่ารำคาญ เนื้อก็ไม่อร่อย แม่ต้องมาออกล่าเพื่อปกป้องหมู่บ้าน ด่านที่11เฮ้ยจุดอ่อนเมื่อไหร่จะหมดอ๋อเป็นการจำกัดเวลาแล้วเพื่อน อย่างนี้สบาย อุ้ยเดี๋ยวเราจะต้องนี่ได้ปลาหัวมันแบบรัวๆนี่โป๊ะโบ๊ะ <laughs> เฮ้ยโบ๊ะโบ๊ะหูพอไม่มีจุดอ่อนแม่ปลาง่าย ไอ้นี่เฮ้ย ตายโอ้โห แบบนี้อาวุธอะไรก็ได้ใช้ขวานโชว์ความเท่หน่อยสิ โดนไป250 240จ่าโจ แต่รู้สึกว่าทุเรียนน่าจะดีกว่าเฮ้ย โดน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 วิ เฮ้ยเฮ้ยอย่า เฮ้ย มันจะกินเราให้ได้โอ้โหไม่ได้หรอก แม่ท่ามันคล้ายๆไอ้เจ้านก ที่แบบ มุ่งหน้ามาหาเราอย่าหูหูอู มาสิ ปาคอมันอุ้ย เหลือเวลา25วิ สังหารให้ได้โอ้ สบายสบาย แม่แต่ขวานนี่ก็มีข้อเสียโดนด้ามนี่ damage แทบไม่มีไอ้ โดนหัวเน้นๆปายังไงก็โดนหัว <laughs> โอ้ยหมอบวันที่14มาและจ้า จำกัด30อาวุธ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวเราก็ถอยๆคว้างๆถอยๆคว้างๆโป๊ะโบ๊ะแป๊บแป๊บ โจมตี200เฮ้ยโบ๊ะโบ๊ะโอ้แรงกว่านี้อีกไหมโอ้ยโดนขาทุเรียนโดนขาแทบร้องโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาปัดโอ้ย จะกระโดดตะกุยวันที่15ผ่านให้ได้ ตอนนี้เราจะต้องรีบให้เจ้านี่ตัวใหญ่ๆเผื่อว่าอีกหน่อยเราอาจจะใช้ slingshot ในการโจมตีโจะโจะโจะ อ๋อโจะโจะถ้าเป็นไปได้นี่มีทุเรียนสัก3ลูกน่าจะดี เดี๋ยวจะต้องไปปลดล็อกอาวุธทุเรียน3ลูกให้ได้ครับผม แม่ทุเรียนสุดเทพเฮ้ยโจะโจะโจะเอ้ยจ้าโอ้มาดิ มาดิเพื่อนปลาดัก <laughs> เราใกล้จะมาถึงเจ้าค้างคาวตัวนี้กันแล้วนะแม่ค้างคาวกินเนื้อน่าสนใจสำหรับใน part หน้านะครับผมเราก็อาจจะมาใช้อาวุธชนิดใหม่ธนูนี้ดีไหมธนูในตำนาน 18,000 โคตรแพงใครที่อยากจะดูคราวหน้านะครับผมอยากจะเห็นการต่อสู้กับเจ้าเสือเขี้ยวดาบสุดโหดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันด้วยสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ